จะผ่าตัดทำศัลยกรรมแต่ไม่อยากบวมช้ำนานต้องทำยังไงมาดูคลิปนี้กันก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณคุณอ้อมค่ะที่ผ่าตัดแก้จมูกและก็ได้ทานยาหยุนหนานไป๋เหยานะคะจากทางร้านหยุนหนานไป๋เหยาบายอีเม่ลดอาการบวมช้ำจากการผ่าตัดทำศัลยกรรมค่ะซึ่งก็ได้เริ่มทานตั้งแต่ก่อนผ่าตัดตั้งแต่สองวันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไงกันค่ะ
คุณอ้อมเริ่มทานเตรียมความพร้อมตั้งแต่ก่อนผ่าตัดสองวัน หลังจากถอดจมูกเก่าออกมาก็เกิดปัญหาจมูกยุบ คุณหมอและก็คุณอ้อมเครียดกันเลยค่ะ แต่หลังผ่าตัดออกมาก็ผ่านไปด้วยดีค่ะ หลังผ่าตัดออกมาในวันที่สองมีอาการบวมช้ำเล็กน้อย หลังผ่าวันที่สามค่ะ โดยปกติแล้วถ้ามีอาการบวมช้ำวันนี้จะบวมเยอะมาก แต่ของคุณอ้อมค่ะ มีอาการบวมช้ำขึ้นมาเล็กน้อย หลังผ่าตัดในวันที่ห้า ไม่บวมและไม่ช้ำแล้ว เอาล่ะ มาถึงวันที่คุณอ้อมถอดเฝือกและตัดไหมกันแล้ว สังเกตเลยเห็นไหมคะ ไม่มีอาการบวมและไม่มีรอยช้ำแล้ว จนเจ้าหน้าที่ที่ตัดไหมแอบงงกันเลยค่ะ คุณอ้อมหายไวมากๆเลย เพราะว่าได้ทานสมุนไพรจีนหยุนหนานไป๋เหยาลดอาการบวมช้ำจากการผ่าตัดทำศัลยกรรมไปนะคะ ใครที่สนใจค่ะ เข้ามาดูได้เลยค่ะนะคะ ที่เพจหยุนหนานไป๋เหยาบายอีเม่ลดอาการบวมช้ำจากการผ่าตัดทำศัลยกรรมค่ะ